โอไฮโย สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ก็อยู่กับอายแล้วนะคะ เย่เย่เย่วันนี้นะคะอายจะมา เล่นทรายนะคะ ใช่ เรียกว่าเล่นมาเขี่ยๆว่าง พอดีมันว่างแล้วเย่เฮ ก็คือ อายได้มาปากกาแล้วนะคะ นี่นะเฟี้ยวฟ้าวกระหล่ำปี เนาะ อันนี้ก็ถูกๆนะคะ ไม่แพงมาก พอดีว่าบ้านอายจน เอ้ย <laughs> โอเค วันนี้นะคะ อายจะมาเขี่ยๆค่ะ ตอน EP นี้จะชื่อว่าเขี่ยๆนะคะ <laughs> ตอนนี้นะคะ อายจะมาเขี่ยๆ Hey I wonder why I wonder why อายทำอะไร มีคนถามว่าแบบ เงียบเงียบอุ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา เคลียร์นะคะ รับรองว่างานนี้นะคะ ช่วยค่ะ คืองานที่ผ่านมาก็ช่วยแล้ว อันนี้ช่วยไปอีก ใช่ไหม ใช่ มั่ว คือถ้าเกิดว่ามีผู้เสียงที่แบบ ก็ขอโทษด้วยนะคะ เมาน้ำโค้ก ล้อเล่น <laughs> งานนี้จะเผามากเลยนะคะ เผาจริงเผา ก็คือถามว่า อายมา ที่อายมาวาดจีบีนะคะ เหตุผลมันก็ มีอยู่หนึ่งประการเลยค่ะ เรื่อง แค่เรื่องเดียวนะคะ ทุกคนอาจจะคิดว่าแบบ ก็คือเรื่องที่ว่า ไม่เอาไม่เอาไม่เอา อีออกไป ก็คือว่าอายเนี่ยเป็นคนวาดมือแบบพวกอนิเมะแบบ ที่เป็นตัวเต็มไม่ค่อยเก่งเนี่ย มันแบบจะวาดยากอ่ะ หือ ก็เลยตัดสินใจว่า ตัดสินใจแล้วนะ ว่าจะไม่วาด แล้วจะมาวาดจีบีแทน แล้ว ก็แบบ นั่นแหละนะ นี่คือต้นเหตุของ ที่อายมาวาดจีบี งอ โอ้โห จีบีหัวเล็กหัวใหญ่ ใช่ไหม แต่ตัวเล็กๆ ทำมือธรรมดาและกันขี้เกียจวาด ขี้เกียจวาดให้มันเปลือง ได้แล้วง่ายๆ เห็นไหม ไม่มีอะไรต้องซีเรียล ซีเรียลอร่อย เนอะ ถามว่าวันนี้ไอไปทำอะไรมา ได้เมาขนาดนี้ ไม่ได้ทำอะไรหรอก คือวันนี้นะคะ นั่งอะไรอะเรียกว่าอะไร นั่งเล่นในนี่อยู่ นั่งจับโปเกมอน <laughs> แล้วแบบ ตามหาพิคาชู แต่พอดีมันไม่มีอะ คืออาจจะเล่าอะไรให้ฟัง อาเคยเจอปิกาจูในห้องนะคะ ตอนเรียนอยู่ คือตอนนั้น ในดีเลิกเรียนแล้วแหละ ประมาณนั้น ทำผมอะไรดี เอาเป็นผมแบบ ปล่อยยาวโน่ ใช่ คือตอนนั้นอะ อายแบบ เรียกว่าไงดี คือ อาย จะพูดอะไร ก็คือ ตอนนั้นเนี่ย มันจะเลิกเรียนแล้ว คือเลิกเรียนแล้วแหละ แล้วพอดีว่าอายเนี่ยก็เล่นใช่ไหม จะเล่นโปเกมอน แล้วมันก็แบบ พอจะเล่นปุ๊บ มันโผล่มา3ตัวค่ะ เพราะว่าอายใช้น้ำหอม แล้วหนึ่งในนั้นคือปิกาจูค่ะ มันมีตัวเป็ดแล้วก็หนอน นั่นแหละ แล้ว คือแบบเสียดายมากอะครูเรียกเข้าห้องก่อนอะคือมันเป็นอะไรที่แบบ เฟลอะ ตอนนั้นอายเฟลจริงๆนะ วาดชุด เป็นชุด ชุดอะไรดี ชุด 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 อ่ะ คิดไอเดียออกแหละ ช่วงนี้สมองแล่น เฮ้อ ช่วงนี้โปเกมอนฮิตนะทุกคน อย่าลืมเล่นโปเกมอนให้มีประโยชน์ หยิบประโยชน์มาจากโปเกมอน เอ๊ะ ประโยคใครวะ อ๋อ ยิ้ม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  ถ้าถามว่าเดี๋ยวนี้ อ๋อ เออ เดี๋ยวนี้อาหารมานานนะคะ ไม่ต้องสงสัยค่ะ จากโปเกมอนค่ะ หา อีโว อยู่ เอ้ย อีวู อีวู ที่มันสามารถไอ้นี่ร่างได้เป็นตั้งหลายร่างอะ ตัวนั้นแหละ ทำไมหัวมันดูโล่งๆ เติม เมาส์ปากกา เมาส์ปากกามันดีตรงที่ว่ามัน ตัดเส้นแล้วมันน่ารักนะคะ มัน เอ้ยไม่ คือมันแหลมไง เส้นมันแหลม นั่นแหละ คือความดีของเมาส์ปากกา ชิบชิบ ชิบ ได้แล้วนะคะ กับ นี่เขียนระดับง่ายๆกับตัวทีบี แล้วก็อาจจะมีช่วงหนึ่งที่อายหายไปนานอีกช่วงนะคะ เรียกว่าช่วงอายหายไปนานนั่นเอง เกี่ยวไหมล่ะ สวยไหม ตานะคะ อายไปเอาแบบใหม่ จะทำแบบใหม่ จะทำให้มันฟุ้งฟิ้ง กระดิ่งแมว โอ้ยขาสั่น ไม่รู้นะ ตอนนี้อายกำลังขาสั่น เมื่อยขา เดี๋ยวนอนแล้วเมื่อยขาแน่เลย ก็อายได้เรียนรู้เทคนิคใหม่ๆนะคะ ซึ่งเทคนิคมีชื่อว่า ก็ระบายสีแบบ เนียนๆ ไม่ต้องเอฟเฟกต์อลังการ อะไรประมาณนั้น เพราะว่าอายเป็นคนพื้นบ้าน ไม่ คือ ตอนนี้นะคะ อายกลัวท่านผู้ชมเบื่อ อุ้ย เฮ้ย แกมันน่ารักไหมอะ เดี๋ยวคนหาว่าอายพูดมากอีก จะไม่ อายจะพยายามไม่พูดมากนะคะ อ้าว อ้อ อ้าว อ้อ เมาส์ปากกาอายก็ยังใช้ไม่ค่อยถนัดอยู่นะคะ อ้าว ทำไมวาดไม่ได้ล่ะลูก อ้อ โอเค เราได้แล้วนะคะ อ้าว ยังไม่ได้ ผิด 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 เริ่มคิ้ว ไม่ได้เลย คิ้วแบบคิ้วหมา คิ้วหมา คิ้วหมานี่แหละน่ารักสุด เนอะ จีบีอ่ะ มันต้องคิ้วหมา ถ้าไม่คิ้วหมาจะเรียกว่าคิ้วอะไร เหมือนโกรธอยู่เลย เอ๊ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เครื่องหมายโกรธทำยังไงนะ นี่ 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 เฮ้ เท้าก็เอาเป็นประมาณนี้ละกัน ยุ่มยุ่ม ยุ่มยุ่ม ยุ่มยุ่มได้จีบีตัวหนึ่งแล้ว เย่ ไปจีบีตัวที่สองกันเถอะ จีบีตัวที่สองอาจจะลองวาดผู้ชาย <laughs> ไม่ได้โรคจิตนะ เอาตรงไหนดี ตรงข้างๆผู้หญิง เอาผู้หญิงขยับมาก่อน มานี่นะลูก แม่จะพาไปตลาด เป็นอะไรเนี่ยอาย วาดผู้หญิงเหมือนเดิมนี่แหละ ไม่วาดผู้ชายหรอก ผู้ชายวาดยาก ล้อเล่น วาดง่ายแหละ แต่ว่า อายไม่ใช่ผู้ชายไงเลยไม่ละ รับรู้สัดส่วนของผู้ชายเท่าไหร่หรอก เนอะ นี่แบบเดียวก็ร่างภาพได้แล้ว ไม่ต้องไปเสียเวลา จะเสียเวลา หอนอีกแล้วอาย โอเค ฮึบ ช่วงนี้คือช่วงเขี่ยๆนะคะ ช่วงเขี่ยๆกับไอลี่ ใครอยากให้วาดรูปอะไรก็บอกนะ ไม่ต้องเกรงใจไม่กัดฉีดยากันยุงแล้ว เอ้ย ยาพิษสุนัขบ้าแล้ว <laughs> อันนี้เป็นอะไร เอาเป็นมัดอย่างนี้ไหมเหมือนเขาเรียกว่าตัวอะไรอะในเลิฟไลท์อะ อะไรอะที่มันหน้าป่องป่อง ชื่ออะไรนะ หน้าป่องป่อง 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 ทำไมอายติดวาดไอ้แบบชูก้านขึ้นมาอย่างนี้จังเลย เอาเป็นแบบป่องป่องอย่างนี้ละกัน ยังไง เอาเป็นข้างเดียว มันจะได้ดูน่ารัก หรือสองข้างดี ข้างเดียวไหม สองข้างนะ ใช่ใช่ใช่ นานีโม นานีโม เอาเป็นให้มันมาอยู่ข้างหน้านะคะ อุ๊ย ทำไมเราวาดไม่เหมือนอันนี้ นานิโม นานิโม วาลาเตฮิโด โอโนชินาโกโตโกโตอิโน นานิโม เอ๊ะ แฮ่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 ทุกคน ฝีมือตกปะเนี่ยเรา เคได้แล้วนะ เอ้ย วาดไอ้ยันเดเล่สีชมพูหัวชมพูก็ได้นี่เนอะ ใช่ แต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่แบบนี้ แต่ก็ไม่เป็นไร ชุดเป็นยังไงดี ชุดเอาเป็นแบบ ชุดว่ายน้ำละกัน แต่ไม่เอาบิกินี่หรอก ทุเรศ ชุดว่ายน้ำโรงเรียนนะคะ แบบของญี่ปุ่น เห็นไหม การ์ตูนญี่ปุ่นเกือบทุก การ์ตูนเลยจะมีแบบชุดว่ายน้ำโรงเรียนอะเหมือนแบบตัวเอกอาจจะแบบไม่กล้าใส่บิกินี่อะไรประมาณเนี้ยเขินพระเอกอะไรประมาณนั้น <laughs> แล้วมันก็จะต้องมีแบบพวกตัวร้ายที่แบบ กล้าใส่บิกินี่มาอะไรประมาณเนี้ย <laughs> แล้วทุกคนก็จะพอคลิปนี้ถ่ายลงไปก็จะ พบว่า มีคอมเมนต์ว่า นี่คือท่าแท้ของอายสินะ ใช่ไหม ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวอีกนานก็คงไม่รู้ เอ้ย เดี๋ยวอีกนานก็คงรู้แหละ เพราะว่าเราจะอยู่ด้วยกันไปตลอดกาลใช่ไหม ท่านทุกคน นอ ต้องมี ป้ายเลขด้วย 6ละกัน อ่ะ เอาไป โอเค ทำไมหัวโตจังเลยเนี่ยลูก ตาเป็นญาติกับยาย กา กา กาต้องบินผ่านไปสักประมาณ 10 ตัว เฮ้ย ฝีมือพัฒนา แหม ได้เมาส์ปากกานี่เห่อทันทีเลย เฮ้ย แปลกๆ ไม่แปลกใช่ไหม อิสไม่แปลก เขี่ยเขี่ย เค is a final นะ ตัวหาย ทำไมตัวมันไม่ใหญ่เท่ากันล่ะลูก ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ มาเขี่ยเขี่ยนะคะ เน้นคำว่าเขี่ยเขี่ยเขียนให้ดูเลย แบบเขี่ย เขี่ยเขี่ยขีดเส้นใต้ เขี่ยเขี่ย เขี่ยเลย เขี่ยเขี่ย ใครอยากให้เขี่ยเขี่ยมี part ต่อไปนะคะ มี part ต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์ เดี๋ยว ไลค์ และ sub ด้วยนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืม ไม่งั้น โดน เอ้ย โดน โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย มาเขี่ยเขี่ยให้ดูเล่นๆนะ เน้นคำว่าเขี่ยเขี่ยบ๊ายบายค่ะ